แจกความน่ารักสดใสกับกิจกรรมสุดพิเศษจาก Bonchon ไทยแลนด์ในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม
กับสองหนุ่มสุดฮอตเจมีไนน์นรวิชญ์และโฟร์ทณัฐวรรธน์ที่มาร่วมกิจกรรม Merry Christmas ให้กับแฟนๆ ค่ะ งานนี้บอกเลยว่ามีแต่คำว่าน่ารักเกินต้านจริงๆ กับโมเมนต์สุดอบอุ่น กินไก่ยังไงให้หวานขนาดนี้
นี่นะครับ เป็นรามยอนเย็นสไตล์เกาหลีนะครับ เส้นนุ่มหอมน้ำมันงาเสิร์ฟพร้อมหมูสามชั้นต้มนุ่มๆ นี่ แล้วก็จุ่มนี่ ซุปสูตรลับของ Bonchon อืมสดชื่นมากครับอร่อยมาก
กินเสร็จแล้วแบบโอ้เธอหวานเจี๊ยบคอยดิ
โอเค
ฮึบฮึบเอามาป้า
อ้าวเจ้าหวานเจี๊ยบ
เราว่าทำได้ไหม
ไม่ได้
นี่ผมก็ว่าไม่ได้เหมือนกันทำอะไร
คุณอย่าดึงช้ามันร่วงเดินเลยเว้ยเท่านั้น
เออ
เฮ้ยอันนี้
ในแซนตี้เขานั่งอยู่เต็มไปหมดเลย
อ่า
ขาดแซนต้า
อ่า
พวกคุณเป็นแซนต้าใช่ไหม
ได้
โอ้โห
เฮ้ยเหมือนแต่ขาดอย่างหนึ่งที่ไม่เหมือน
อะไรอ่ะไม่ไม่ไม่
อะไร
หมวก
หมวก
หมวกมันหายไปแล้ว
ไม่มีหมวกเลยพี่
ช่วยนี่ไงผมเตรียมมาให้
เอาไปไหนอ่ะ
ผมเสกมาอะไรให้คุณใส่ให้ติดกันหน่อยเป็นแซนต้าให้ผมได้เลย
ไม่เอา
เร็วเราจะได้แจกโค้ดส่วนลดแบบ make sense หน่อยพี่เอาคุณอยากติดตรงไหน
เอ้าติดไม่ได้อะสิ
ไปเรียนติดเท่าไหร่
ไม่มันติดไม่ได้นี่ไงโอ้โหเด้ง
เออตกโอ้
จะเอาหมดเหรือไหมเอาปีนี้เอาไง
ตรงผมก็เอาหมวกเลยครับ
เอาหมดนะ
หมด
อ่ะโอเคเฮ้ยน่ารักอ่ะน่ารักไหม เออ ตาย
เออ
อ่ะ
หนูไง
อาจจะได้แล้วที่ผมไปไปเสิร์ฟไว้นะ
เออ ใช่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 
อ๋อก็คือสิ่งนั้นเลยเขาเลยตั้งว่าคุณหนู
ผมเรานี่แหละตั้ง
ที่คุณเป็นคุณเป็นคุณหนู
ใช่ใช่เออใช่
อ๋อ โอเค อ่ะ และตอนนี้นะครับผมขอเพราะคู่คุณไม่มีเหรอมีไหมคู่นี้ฮอปไหมมี
ไม่เหรอไปฮอปไปฮ
มีแต่มีแต่
ตอนไหนตอนไหนฮอปตอนไหน
อปกันตอนไหน
มีแต่
ฮอปตอน
อ๋อเหรอ
คุณกระโดดกอดกันคุณรู้ตัวป่ะ
อ๋อ รู้ตัวดิ
อ๋อกระโดดก่อนกันรู้ตัวสิ
รู้สึกไงตอนโดดกอดกัน
ก็ฮอปไงฮอปฮอปฮอป
ไม่คือมันเป็นเรื่องปกติที่อ่ะ
ฮอปแดก
อ่ะ
ฮอป
ฮอปฮอปแดกเหนื่อย
เหนื่อยเกินฮอปแดก
แต่โฟนน่าเหนื่อยจริง
เหนื่อยดิพี่
ผมเห็นแล้วแบบ ไม่ไหวได้ไงวะคืออ่ะพูดตรงงานหลังๆคุณเยอะมาก
อ่ะ
เออ
คุณก็มีเวลาออกกำลังกายน้อย
อืม
คือร่างกายอ่ะ ถ้าไม่คีบไว้เอาลงไปแข่งกันนะไม่ได้นะ
นี่โอ้โหนี่เขากล้ามใหญ่แล้วเดี๋ยวนี้
ใช่ก็ก็ ก็
คุณออกไปเกียร์ทีผมเห็นคุณหายไปแล้ว
โอ้โหผมหอบหอบแดง คือเรียกว่าอะไรอ่ะ พอปกติผมเล่นบอลอะไรอย่างเงี้ยที่ที่เคยเล่นมาปกติก็เล่นกันกลางแจ้งอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
อืม
เออแล้วแบบเออคราวนี้มาเล่นใน Impact แล้วแบบอากาศมันแห้งอยู่ในห้องแอร์ด้วยอะไรเงี้ยมันยากนะเล่นยาก
ใช่ มันเหนื่อย
อะไร
โอ้ baby
อะไร
Oh my god
เจมีไนน์
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวให้ยอมมีเพลงของเขาไหม
อ่ะ
อ่าเพลงอกหักเหรอครับก็ก็อยากมีนะเพลงอกหักอยากลองว่าเออจะถ้าเป็น
อืม
อกหักจะรู้สึกไงอ่ะ
อกหักจะเป็นไงใช่ แต่ว่าเพลงต่อไปก็จะเป็นเพลงช้านี่แหละเพราะว่าเพลงเร็วเยอะแหละอยากเอามาตัดเลี่ยนอ่าเพลงของผมบ้างเป็นเพลง
คุณไม่เคยอกหักเลย
ไม่เคยครับ
หรอ
ใช่ครับ คือจีบใครอ่ะใครก็ชอบหมด ตั้งแต่เด็กจนโตอ่ะตั้งแต่อนุบาลสามยันถึงตอนเนี้ย
เอาขอขอนึกแป๊บนึงนะ
คือจีบคนไหนไม่มีทางไม่ไม่ไม่
หนีได้ไหมพี่
ขอนึกแป๊บนึง
กลับบ้านได้ไหม ทำไมอันนี้คือกำลังคิดอยู่ว่าที่
เออ
ไม่ต้องนึก
ผ่านมาเคยจีบใครแล้วอกหักบ้างไหมอย่างเงี้ย
เปิด
เออถ้าที่รู้จักอะไรอย่างเงี้ย
จีบไม่ติด อ่ะ
เออ
อ่ะก็จริงก็จริงก็จริงก็ไม่เคยอกหัก
อ่า เอาพอตัวนี้ดีกว่า
ก็ไม่เคยอกหักจริงอ่ะ
ไม่ไม่เออจะเป็นเพลงช้านั่นแหละก็อยากให้ทุกคนรอติดตามครับก็อาจจะเป็น
อยากให้โฟร์ทมีเพลงช้าปะหรือชอบโฟร์ทเป็นแบบว่าเต้นเต้นร้องไปอยู่แล้ว
ชอบทุกอย่าง
เพลงช้าก็เต้นได้เพลงช้าก็สามารถเต้นได้
จริงๆมันมีเพลงช้าที่คุณเคยไปร้องที่
นี่
ฟิลิปปินส์ป่ะผมจะไม่แน่ใจ
ใช่ใช่ครับเป็นเพลงเพลง
อันนั้นดีมาก
ของ
สากลสากล
ใช่เป็นภาษากลแล้วเป็นเพลงช้าแบบตอนนั้นคุณร้องมาดีมากๆ
ใช่ ก็ชอบชอบร้องเพลงช้าก็ถึงถึงคราวแล้วที่ได้ร้องเพลงช้ากันที่เป็นเพลงน่าจะเป็นเพลงรัก รักหวานๆเลยอะไรเงี้ยครับใช่
หรอวงวงที่ชอบมีปะวง
ใช่
Deck the halls with boughs of holly, fa la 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 la. Tis the season to be jolly, fa la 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 la. Don we now our gay apparel, la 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 la. Troll the ancient Yuletide La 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 la. See the blazing Yule before us, fa la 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 la. Strike the harp and join the chorus, fa la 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 la. Follow me in merry measure, la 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 la. While I tell of Yuletide treasure, la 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 la. Fast away the old year passes, fa la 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 la. Hail the new year, lads and lasses, fa la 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 la. Sing we joyous all together, la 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 la. Heedless of the wind and weather, la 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 la.
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ